ครบจบในที่เดียว มัดรวมสินค้าทุกเทศกาลที่เมืองอี้อู นอกจากจะเป็นแหล่งค้าส่งสินค้าเบตเตอร์เลตและของใช้ภายในบ้านแล้ว เมืองอี้อูยังขึ้นชื่อเรื่องของสินค้าตามเทศกาลอีกด้วย ไม่ว่าจะเทศกาลฮาโลวีน คริสต์มาส ปีใหม่ ตรุษจีน หรือวาเลนไทน์ก็ตาม ซึ่งสินค้าเทศกาลจะอยู่บริเวณชั้นที่ สาม ของอี้อู District หนึ่ง ศูนย์รวมผู้ประกอบการโรงงานจีน ที่ขายส่งสินค้ากันในราคาที่ถูกมากๆ อีกทั้งยังสามารถสั่งผลิตตามแบบและจำนวนที่ต้องการได้อีกด้วย
เรามาอยู่กันที่ชั้น สาม ของ อี อู District หนึ่งนะคะ สินค้าจะเป็นพวกของกระจุกกระจิกของแต่งบ้านแบบ Home Decoration ต่างๆ เดี๋ยวจะไปดูกัน อ่ะนะคะ อันนี้คือเรามาอยู่ร้านที่เป็นขายส่งเกี่ยวกับสินค้าเทศกาล แล้วสินค้าของเขาว่าเกรดงานคุณภาพทุกคนก็คือแบบ งานสวยมากดูสิ คือเอาจริงถ้าแบบทุกคนอ่ะอยากจะลองมาแนะนำให้มาเลยว่าให้มาที่ที่มันเป็นแหล่งของเขาจริงๆแล้วแบบว่าจะเปิดโลกกับสินค้าของอุตสาหกรรมที่จีนมาก เพราะว่าโดยส่วนใหญ่สินค้าที่อยู่ในเมืองอี้อูในแบบว่าตลาดอี้อูนะคะ จะเป็นโรงงานที่เป็น factory เลยอ่ะมาเปิดหน้าร้านเอง ฉะนั้นสินค้าคุณภาพเกรดมันจะดีกว่ามากๆ อันนี้จะเป็นแบบห้อยๆแบบข้างหน้าอะไรอย่างงี้สวยๆแบบนี้ ซึ่งถ้าเป็นสินค้างานเทศกาลแบบนี้นะคะ จะอยู่ที่ชั้นสามของเมืองอี้อู ใครสนใจก็มาได้ แต่แนะนำว่าถ้าจะมาให้พาไกด์มาด้วย เพราะว่าร้านค้าที่นี่โดยส่วนใหญ่ของที่จีนเขาจะไม่พูดภาษาอังกฤษกันนะคะ จะพูดเป็นภาษาจีนเป็นหลัก และอีกอย่างคือถ้ามากับไกด์จะรู้ด้วยจะว่าจะต้องเดินไปโซนไหนเจาะโซนไหนของตลาดอีอู เพราะอย่างที่รู้กันว่าตลาดอีอูคือใหญ่แบบใหญ่มากๆทุกคน เดินทั้งวันแน่นอน อย่าว่าแต่คริสต์มาสนะคะ พวกฮาโลวีนแบบนี้ก็มีเหมือนกัน เห็นไหมงานฮาโลวีน เป็นร้านขายต้นคริสต์มาสกันบ้างทุกคน คือเมื่อกี้ถามราคามาคือช็อกไปแล้วหนึ่ง หนึ่งแมตช์ต้นคริสต์มาสต้นเล็กอย่างนี้นะคะ ความสูงน่าจะประมาณเมตรหนึ่ง ให้ทายราคาเท่าไหร่ทุกคน ทุกคนต้องทายผิดแน่นอน ตัวเนี้ยต้นคริสต์มาสต้นเนี้ยจะราคาอยู่ที่ เก้าสิบ บาทไทยเท่านั้นไม่ใช่ เก้าสิบหยวนนะคะ เก้าสิบ บาทไทย เคยไปเห็นที่ประเทศไทยต้นเนี้ยมีราคาแบบพันพัน up แน่นอน แล้วถ้ากลับกันนะสำหรับต้นใหญ่ด้านในแบบนั้นนะคะ ตัวที่เป็น snow สวยๆแบบนั้นเลยทุกคน ถ้าที่ไทยอ่ะเคยเจอแบบว่าต้นละ สามพัน ห้าพัน เลย แต่ถ้าต้นนั้นอ่ะด้านในอ่ะราคาอยู่แค่ แปดร้อย กว่าบาทเท่านั้น บาทไทยนะทุกคนไม่ใช่หยวน แปดร้อย กว่าบาทแล้วคือซื้อไปแล้วเอาไปขายต้นละ สามพัน ห้าพัน คือได้กำไรเหนาะๆแน่นอน แล้วคือสวยมากๆ คือถ้ารีบสั่งตอนนี้ทันคริสต์มาสแน่นอน นะคะถ้าสมมติว่าใครสนใจจะเอาตัวต้นคริสต์มาสไปขายใช่ไหมคะ คือราคามัน เก้าสิบ แปดร้อย ก็จริงแต่ว่าขั้นต่ำในการสั่งซื้อก็คือ ห้าสิบ ต้นนะคะ อันนี้จะเป็นร้านโคมไฟนะคะ มีทั้งในส่วนของพวกซองแดงซองอั่งเปา คือซองแดงตัวนี้ไม่ใช่แค่แค่สำหรับเทศกาลตรุษจีน มันจะมีสำหรับแบบ for wedding นะเห็นไหม for wedding ก็มี happy wedding ก็มี หรือว่าถ้าใครสนใจพวกของประดับต่างๆเงี้ยก็มี เขาบอกว่าที่ไทยจะนิยมเป็นตัวนี้นะคะ เป็นโคมที่แขวนหน้าร้านอาหารญี่ปุ่น อ่ะใครที่แบบว่าเปิดร้านของตกแต่งหรือว่าของพวกตามงานเทศกาลอ่ะจะแนะนำมากๆ คือของจีนญี่ปุ่นมีหมด แล้วก็มีพวกเล็กๆน่ารักประดับด้านบนก็มีเหมือนกัน ยี่สิบสองหยวนค่ะตัวนี้ราคาร้อยกว่าบาท อันนี้ถ้าใครเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นเนาะถ้าอยากจะเลือกแบบคือสามารถเลือกได้เลย เขามีมากกว่าสามร้อยแบบนะคะ อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าเทศกาลแบบฮาโลวีนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีเหมือนกัน
小夜灯
อ๋อปุ๊บ
会变颜色的。
เป็นไฟใช่ อันนี้สีเขียว เห็นหรือเปล่า อ่ะ เปลี่ยนแล้วเป็นสีสีม่วงแล้ว น่ารักน่ารักนะคะ คือมีทั้งตัวที่อย่างนี้ อันนี้กระต่าย แมว อย่างนี้ก็มีไข่ส่ง เป็นไฟด้านล่าง เอาไว้แบบอยู่บนหัวนอนอะไรเงี้ย อันนี้น่ารัก อันนี้เอาไว้ไปแบบตามเทศกาลอะไรอย่างงี้ ฮาโลวีน น่ารักมาก เห็นไหม อันนี้น่ารัก แล้วนิ่มๆด้วย เป็นไฟแบบบนหัวนอนอะไรอย่างงี้ เออ เห็นนะ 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 เออ เทศกาลไหว้พระจันทร์นี่ น้องเปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนสี เห็นนะ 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 เออสำหรับเทศกาลไหว้พระจันทร์ คือถ้าในเรื่องของสินค้าตามเทศกาลอ่ะ คิดว่าบ้านเราเร็วแล้วใช่ปะ พี่จีเขาเร็วกว่านะจ๊ะ คือเขาไปแบบวาเลนไทน์ไปแบบคริสต์มาสแล้ว นี่ขนาดอยู่เราเดือนประมาณเดือนแปดนะ
ซึ่งไม่ใช่แค่สินค้าตกแต่งบ้านตามเทศกาลของสากลเท่านั้น แม้แต่ปืนฉีดน้ำสำหรับเทศกาลสงกรานต์ของไทย ที่เมืองอีอูก็มีจำหน่ายเช่นกัน และยังตอบโจทย์ไปจนถึงสินค้าประเภทลูกโป่งกล่องของขวัญที่มีให้เลือกหลายขนาดหลายดีไซน์ โดยจะเป็นโซนที่จำหน่ายสินค้าประเภทอุปกรณ์เครื่องเขียน กล่องและแพคเกจจิ้งบริเวณชั้นที่หนึ่งของ อี อู District สาม
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านขาย packaging นะคะ ถ้าเคยไปเดินร้าน packaging ที่ไทยอะถ้าคุณมาอีอูคุณจะรู้สึกละลานตามากๆ เพราะว่าตัว packaging ที่จีนที่เมืองอีอูอะเขาจะมีความหลากหลายทั้งในเรื่องของดีไซน์สีแล้วก็ material มากกว่า อันนี้ส่วนใหญ่ packaging ที่เห็นจะเป็น packaging เกี่ยวกับพวกใส่ของขวัญตามเทศกาลต่างๆนะคะ หรือว่าใครอ่ะแบบมีงานเทศกาลพิเศษงานแต่งงานก็ได้อย่างเงี้ยอยากจะหา packaging ไปใส่ของชำร่วยเนี่ยจะแนะนำมากๆเลย จะบอกว่าตัว packaging อ่ะนอกจากที่ในเรื่องของดีไซน์มันสวยแล้ว ตัว material เขาดีมากๆ แล้วราคาที่สำคัญคือส่งถูกมากๆอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตยกตัวอย่างตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัว packaging ที่เป็นกล่องของขวัญที่เป็น magnet นะคะ ถือได้ด้วย แล้วก็เปิดมาเป็น magnet แบบนี้ไม่ต้องเสียเวลาผูกอะไรเลย แล้วด้านในเป็นฝาเปิดแบบนี้ อย่างตัวนี้นะคะ จะราคาอยู่ที่ หก หยวน ส่งต่อชิ้นอยู่ที่ หก หยวนหรือว่า สามสิบ บาทไทยนะคะ โดยเขาจำนวนที่เขาจะส่งเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ชิ้นต่อหนึ่งลังนะคะ อยากได้ไซส์ไหนคือที่นี่เขามีตอบโจทย์หมดเลยนะคะ จะเป็นแบบไซส์ขนาดใหญ่ขึ้นมาแบบนี้ก็มี แต่ตัวนี้จะเป็นฝาลิ้นชักแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบว่ามีหลายไซส์ให้เลือก
ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกกล่องของขวัญหรือว่าสินค้า celebration ต่างๆ จะเหมาะกับที่นี่มากๆ แล้วถ้าอยากได้กล่องของขวัญที่ใส่เครื่องประดับใส่จิวเวลรี่หรือของเล็กๆล่ะมีไหมมีเหมือนกันนะคะ อย่างอันนี้จะเป็นกล่องที่เอาไว้ใส่จิวเวลรี่ก็ได้ หรือของขวัญชิ้นเล็ก ๆ ก็ได้ ในแพ็คนึงเนี่ยจะมีทั้งหมด หก ชิ้นนะคะ ชิ้นหนึ่งอะทุกคน ตกชิ้นละกล่องละนะ อยู่ที่ สอง หยวนเท่านั้น สอง หยวนหรือว่าตีเป็นเงินบาทไทยก็อยู่ที่กล่องละ สิบ บาท แล้ว material คุณขอเอาให้ดูใกล้ๆ ตัว material เนี่ยไม่ใช่ material แบบว่ากระดาษทั่วไปนะคะ เขาจะมีความหนาเนื้อหนักแล้วก็แข็งกว่างาน cutting อะไรเนี้ยบมาก ขายเป็นลังลังหนึ่งจะมีอยู่แพ็คเนี้ยอยู่ที่ ห้าสิบแปด ชิ้นนะคะ อยากจะได้เล็กมาหน่อย เท่าที่เห็นก็จะมีตัวนี้อ่ะจะมีตัวนี้ ตัวนี้ราคาเนี่ย หนึ่งจุดหก หยวนประมาณนี้นะคะ หนึ่งจุดหก หยวน ซึ่งในนี้จะมีอยู่ทั้งหมด สิบสอง ชิ้นหรือว่า หนึ่งโหลนะคะ ตัวนี้จะขายเป็นยกลังนะคะ จะอยู่ที่ แปดสิบสี่ ชิ้นนะคะ ตก หนึ่งจุดหก หยวนก็ราคาประมาณ เจ็ดแปด บาทนะคะ ถ้าเทียบกับคุณภาพแล้วตัวนี้จะดีมากๆ จะเป็นสินค้าที่เป็นหนังกำมะหยี่แบบด้านบนแบบนั้นก็มีเหมือนกัน ใครอยากมองหา กล่องของขวัญที่มันดูพรีเมียมหน่อยอะอย่างในช่วงแบบว่าบริษัทใกล้สิ้นปีก็จะมีของ celebration ให้กับขอบคุณลูกค้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็จะแนะนำเป็นกล่องอะไรแบบนี้ ซึ่งมันจะสวยแล้วเปิดมาจะให้ความรู้สึกแบบ first impression ดีมากๆ ก็จะเป็นกล่องที่เป็นด้านในเก็บของจุของได้เยอะมากๆ คือนอกจากดีไซน์จะสวยแล้ว ฟังก์ชันการใช้งานคือยังตอบโจทย์มากๆ อันนี้เพียงแค่เสี้ยวหนึ่งเท่านั้นที่เอาให้ดู ตามหลักจริงๆคือของมีเยอะมากๆ คือถ้าใครมาเดินตลาดค้าส่งที่เมืองอี้อูอ่ะ นอกจากจะเตรียมในเรื่องของเงินมาแล้วเนี่ย ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารแล้วคุณต้องเตรียมสภาพร่างกายมาด้วย เพราะว่า เดินฉ่ำแบบเดินเยอะมากๆนะคะ อยากจะ custom สีเองตีเป็นแบรนด์ของตัวเองอ่ะก็สามารถพูดคุยกับเจ้าของร้านได้เลยนะคะ
เมืองอี้อูคือศูนย์รวมสินค้าทุกเทศกาลครบจบในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นฮาโลวีน คริสต์มาส ตรุษจีน วาเลนไทน์ หรือแม้แต่งานเล็กๆ อย่างงานวันเกิด มีของให้เลือกครบทุกสไตล์ เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าคนไทย ที่อยากหาสินค้าเทศกาลคุณภาพดี ราคาถูกไปขายทำกำไรในทุกช่วงเวลานั่นเอง CTW CARGO ผู้นำด้านการบริการขนส่งสินค้าจากประเทศจีนมาไทย พร้อมบริการ Go to China พาเดินตลาดค้าส่งที่จีน
CTW CARGO.